สวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่
ับครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อหญิงคุณพ่อหัวหน้าผีหนุ่มเพบอยตัวครับนี่หนุ่มเพบอยหนุ่มเรือหน่อย <laughs> นะครับ FC เนาะนี่ละพ่อหญิงอารมณ์ดีครับท่านผู้ชมกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเล่นอาหารทะเลเลยครับท่านผู้ชมเนาะมันเป็นจังไดก่อครับงูเนี่ยมันแตกแสงแนวใดก่อ
งูลงมาแต่เทิงผ้าว่าแล้วงูทำท่านใหญ่แตกแสงมามามา
งูทำท่าน
แม่น
ครับถูก
มาเกี่ยวแขนเกี่ยวขา
เกี่ยวแขนเกี่ยวขา
แม่น
อืม
งูเพิ่นงูเว้าได้เพิ่นว่าคือเสียงผู้เฒ่านะ
ครับผมแต่แปลงกายเอาก่อนครับ
เว้าคือเสียง เว้าคือเสียงผู้เฒ่า
ครับผม
มาเกี่ยวแขนเกี่ยวขาจังซี่นี่ล่ะเกี่ยวน้ำโตน้ำตนนะ
อืม ห่วยคันถ้าเกี่ยวแข้งเกี่ยวขานี่ผู้สาวมักเด้นี่
มันงูเป็นงูผู้เฒ่างูเว้าคือเสียงผู้เฒ่านะงูตัวนั้น้
โอ เป็นบอกคือเสียงผู้เฒ่านี่เนาะ
แม่นแม่นคนเฒ่า
ครับ
70-80ล่ะเสียงเพิ่นนะ
อืมงูทำท่านนี่ก็เป็นงูจำศีลได้เนาะ
เว้า งูจำศีลงูทำท่างูมาจำศีลตัวงูทำท่า
ครับ ครับผม
ลงมาแต่หอลงมาแต่ทั้งฝ่าแตกแสงมามาลงมาเกี่ยวตัว
สีใดแสงสีใดครับ
สีเขียวสีแดงนะ
แตกออกมาเลย
แม่นมันคือแสงที่ปอบนี่ล่ะ
โอ้คักๆแสงผีปอบผีกระสือนี่เนาะ
เป็นสองแสงนะ แม่น
คุณพ่อหัวหน้าผีของเราอ้าวนี่ครับผม FC เนาะมีของมาฝากพ่อหญิงพ่อหัวหน้าผีของเราครับก่อนไปฟังตัวเลขเดี๋ยวมอบของขวัญให้พ่อหญิงก่อนครับคือสิเข้ากันกับพ่อหญิงนะครับ FC เบิ่งทรงแล้วครับของขวัญนำใจเล็กน้อยครับท่านผู้ชมเนาะเฮ้บ่ธรรมดาเด้นี่แว่นตาแบบสีออกเหลื่อมๆเลยลองเบิ่งคุณพ่อลองเบิ่งลองให้ FC เบิ่งโก้บ่จักหน่อยบ่
มัน
ป๊า
เคยใส่ชนะ
บ่เคยใส่เลยบ่ครับ
มอ
ไปใส่เลี้ยงงัวกันแดดมาทาไปตะลงตลาด คักๆๆๆเอาถอดออกก่อนครับถอดออกก่อน
มัน บ่ถนัดทั้งใส่เนี่ย
ครับผมรอคือเก่าล่ะวันพระเอกว่ามันชัดชัยพุ่นล่ะเนาะครับ FC เอ้ยกูคักกูคักผู้สาวกรีดกราดได้ใส่ไปตลาดนี่เอ้าเรื่องงูดีกว่าครับตัวเลขของเฮาเนาะครับเพิ่นมาแนวใดครับ
เพิ่นมาเกี่ยวแข้งเกี่ยวขาแล้วก็เพิ่นก็ว่าสิให้ของดีให้เลขดีเพิ่นว่า
ให้ของดีเลขดีเลขเด็ด
ให้เลขเด็ดเพิ่นว่า
อ๋อครับผม
งวดวันที่ 16นี่ล่ะเพิ่นว่า
เป็นเสียงผู้เฒ่าเลยบ่ครับ
เสียงผู้เฒ่า
โตนั่นเป็นงูอยู่
โตเป็นงูแต่ว่าเว้าคือผู้เฒ่านะ
โอ้ครับครับครับตัวใดครับพ่อหยังเพิ่นบอกตัวใดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาล่ะครับ
275
275
แม่น
สองตัวล่ะครับ มีบ่
สองโตก็05ล่ะ
05
แม่น
275
แม่น
กับ05
แม่น
ครับผม สุดยอดเลยครับ FC เนาะพี่ปอบพี่กระหังพี่ก็ซื้อมาบ่ครับ
นี่ก็ซื้อมาอยู่
พี่ก็ซื้อมาบ่ครับนี่
มานี่ก็ซื้อมา
โอ้ ยมาแนวไดอีกบาดนี่ครับ
มาห้องมาโห่อยู่ในตารางก็แล้ว
ในตารางเฮือนนี่
ตารางเฮือน
ในตารางเฮือนกับบ้านเลขที่เท่านั้นแล้วเนาะครับพ่อหญิงเนาะ
อ่า แม่นแม่น
เออเพิ่นบอกเลขบ่ครับเพิ่นบอกบ่ครับ
เพิ่นเกิดมาห้องมาโห่คือเพิ่นจะสิมาล่ำมาหยังเพิ่นสิมาให้โชคคือกันแหละคือ้
โอ ครับผม
บ้านเลขที่ก็75นะบัดนี้
บ้านเลขที่75ตรงกันกับงูมาบอกเลยเนาะครับ
แม่นแม่น
75 หรือ57ค่ะบ้านเลข
สุดยอด
57 นะ57
ที่
75 57ก็สลับกันนำเนาะ
เอออยู่นำกันนี่ล่ะอยู่นำกัน
สุดยอดสุดยอด อันนี้เลข225นี่ กับ05ตรงกันกับงูได้เด้อนี่05นี่ อันนี้ผู้สาวออกมาจากปราสาทผีนี่ตัวนี้
ค่ะ
ผีผู้หญิงนี่ก็สำคัญนะมานอนกับพ่อหญิงนี่
เออ
เนาะต้องมีสามดาว
ผีผู้หญิง
ค่ะผีปราสาท
ครับ ผีผู้หญิง แล้วก็ วันอาทิตย์ก่อนตัวใดก่อนฮะมาติดตาม
ผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าโบราณสูง 8 ศอก
เท่าเก้าศอก
โอ้เพิ่น8 ศอก 9ศอกเลยบ่ครับ
สูง 8 ศอก
แม่นแม่น 8 ศอก9ศอกนี่ล่ะ
8 ศอก
มาบอกอีกตัวนี้
อ่า
แต่งูทำท่านนี่บ่ได้แปลเอาน้ำเพิ่นบ่ครับ
บ่ได้แปล
บ่ได้แปลเลยเนาะ
มันบอกเลย
เพิ่นบอกเลย
อ่า
ครับ
บ่ได้แปล
อ้าวเพิ่นบอกเลยก็ลองสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอลองเบิ่งครับอ่ะก็ยังเฮ็ดใส่กระเป๋าไว้ครับไว้ใส่โกโก้โต้ผู้สาว มีผู้สาวแล้วบ่ครับตอนนี้
บ่บ่
ยังโสดคือเก่าเนาะครับเนาะ
ยังโสดอยู่
เอาแว่นตามาให้สุดยอดเลยใส่กระเป๋าไว้เลยครับคุณพ่อ ถือส่งปัญญังเนาะครับ FC เนาะ ครับผมเดี๋ยวสิจดตัวเลขในแคปหน้าจอผีก็ซื้อมาแต่บ่บอกเลข
บ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับท่านผู้ชมเนาะนี่ล่ะครับตัวเลขของพ่อหญิงครับ FC ก็มีเขามีรุดธรรมดาคันถ้าฝันเกี่ยวหรือว่าชื่นชอบตัวเลขชุดนี้ครับลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเบิ่งครับเพื่อถือรางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะก็ให้มีโชคใหญ่ครับคุณพ่อหัวหน้าผีพ่อหญิงของเฮาครับ แม่นสิเว้าเล่นเว้าหัวก็เราก็อารมณ์ดีเราก็บ่ว่าครับขอโทษขออภัยพ่อหญิงคือกันเนาะครับเนาะครับผมขอให้มีโชคใหญ่ครับขอบคุณครับพ่อหญิงสวัสดี
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับขอบคุณคร
ค่ะพ่อหญิ
ครับ
ั
ง
สวัสดีครับ
บครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ก็อย่าลืม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อหญิงค่ะท่านผู้ชม275 275กับ05ค่ะท่านผู้ชมงูทำท่านเหาะลงมาจากฟ้าบอกเลข27505แล้วก็225กับ05เนี่ยเป็นเลข ผีปลาสาค่ะท่านผู้ชมมาบอกเลข8270นั่นผีผู้เฒ่าสูง8ศอกมาบอกนะคะเนาะก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อหญิง ประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคมันมานๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะกายพึ่งภาพวิสัยนะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ